ทางเดินเลาะเขาแล้วดูดีมีการเลี้ยงสัตว์ใต้ถุนบ้านคือหลังคาเนี่ยยาวคล้ายๆกับรังนกกระจาบคลาสสิกอ่ะ บันไดอยู่ตรงใต้เนี่ยเตานี้อยู่หน้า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 อย่างนี้นะเพื่อสร้างความอบอุ่นนะครับโอ้ชันมากอ่ะ
โคตรชันอ่ะ
บ้านคุณตาคุณยายของน้องโซดาอยู่หลังนี้นะครับโอ้โหด้านในยังคลาสสิกอะทุกคน ก็จะเป็นเตาแบบโบราณโบราณ เราเดินทางเข้ามาเจอบ้านหลังแรกของคนปางก๋ำนะครับซึ่งชาวบ้านนี่คือจะทำทรงผมแบบดั้งเดิมอันนี้คือน้องโซดาบอกกับเรานะครับและที่สำคัญ หมู่บ้านนี้คือเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็น
ความเป็นรั้วอยู่ค่ะเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมชนเผ่าลัวะค่ะ
ที่นี่เลย
ใช่ค่ะหมู่บ้านปางก๋ำสถาปัตยกรรมชนเผ่าลัวะค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าบ้านกันนะครับทุกคนเราจะไปดูเรื่องราวนะครับแล้วก็บ้านเก่าๆตรงด้านนู้นเห็นไหมครับเนี่ยสวยงามมากๆเนี่ยเห็นไหมตรงที่เราเห็นเป็นหลังคาจากอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมแต่ว่าวันนี้มี คณะลูกเสือมาน่าจะมาเดินเดินทางจากเนี้ยนะแล้วก็ไปทะลุที่เส้นทางหลักก็ถือว่าไกลนะครับอย่างที่น้องน้องเหมียวบอกนะครับเราอาจจะได้เจอเรื่องราวของคนที่มาพักที่นี่เราไม่แน่ใจว่ามีโฮมสเตย์หรือที่พักหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะให้พักแหละนะครับ ดูดูแล้วที่ ที่หมู่บ้านนี้ครับคนส่วนใหญ่เป็นมิตรนะครับทุกคน แต่ว่าเส้นทางบนหมู่บ้านเนี่ยถ้าเกิดจะเอารถยนต์ไปจอดนี่คือน่าจะมีบางทางครับอย่างเงี้ยต้องมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับทุกคนแล้วดูเส้นทางเนี่ยที่เป็นทางน้ำไหลนะช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำน่าจะโอ้โหอลังอะ เนี่ยแล้วดูชาวบ้านที่เดินทางสวนเรามานะครับยังคงดั้งเดิมของการแต่งตัวแบบชาวลัวะ อันนี้คือผ้าโพกโพกหัวนี่คือ
ใช่ค่ะ เสื้อก็เป็นเสื้อชนเผ่าค่ะที่ที่คุณน้าเขาใส่ค่ะ
อ่าน้องน้องลองทักทายได้ไหมพี่อยากฟังสำเสียงที่น้องทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะนายเอาเวลาลงได้นี่
ไปหับเงินเลย
เออเดี๋ยวรับเงิน
อ๋อ โอเครู้แล้ว
อ๋อนี่ไง
เออ
อบตเขามาจ่ายเงินผู้สูงอายุ
เออ เออ ครับแต่ว่าคืออาจจะลงมาจากบนบ้านที่อยู่บนดอยอะไรด้วยเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยผ้าสมัยใหม่เขาก็ใจผ้าเขามาโผล่หัว
นี่ไงคะโต
เออนี่บ้านหลังแรกที่เราเจอนะครับที่เป็นบ้านหลังเดิม
เออนี่เขาเขาเจอเขาตีตะกี้นี่
เออเราเราเราจอดตรงนี้ดีกว่าไหมดูดิโอ้ตรงนี้สวยมาก
จอดตรงนี้ไหมคะไปบ้าน
เดี๋ยวเราไปจอด มันจะมีที่ศูนย์อยู่
ตรงตรงนี้มันมีที่จอดจ้ะ
เจ้าจอดนี่ก็ได้
ลงก่อนไหม
โอเค
ลงลงไปดูบ้านครับแล้วก็เก็บภาพกันดูครับทุกคนสวยมากเลยนะครับเนี่ยโอ้น่ารักมากเลยทุกคน
เจ้า ตัวไอ้
ดูดิ
แฟน
โอ้ยอยู่อ่ะ
อาแปลด้วยโซดา
บอกบอกว่าขอมาชมบ้านหน่อยนะคะ
เอาเงินดิ
อ่า
เขาบอกว่าชมได้เลย
เอาเงินดิ
ดูบ้านราคาติดตรงดินเลยอะทุกคนลองดู
มีเงินไหมเอามาเงินดิ
อันยุงมากอกวาง
เออ
ไอ้ควันในแก้วนั่น
อยู่เกาะกวาง
เออเที่ยว
เออควันในแก้ว
กินเชน
นะครับทางเดินก็จะเป็นทางเดินเลาะเขาแล้วดูดีมีการเลี้ยงสัตว์ใต้ถุนบ้านแล้วดูดูด้านล่าง เขาใช้ไม้เป็นท่อนๆนะครับลองไอเนี่ยลองอะไรอะ ลองพื้นอีกทีนึงกับไม้ที่เป็นไม้แข็งๆนะครับเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าหลังคาทำใหม่ๆนี่คือน่าจะติดกับติดดีเลยนะครับเนี่ยผมคิดถึงคนชนเผ่าลัวที่เชียงตุงนะครับที่เราเจอเนาะ เป็นไงล่ะสุดจัดนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็คงยังอาศัยอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นไปบ้านเราจะได้เห็นบ้านอะไรที่เป็นแบบบ้านแบบดั้งเดิม บ้านบ้านยังคงใช้โซลาร์เซลล์ที่จะทำให้บ้านนะคือมีแสงสว่างในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับทุกคน นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบรุ่นเดิมผสมกับรุ่นใหม่นะครับและดูนางเอกของเรานะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูครัวนะครับกับคนที่นี่ สังเกตไหมครับว่าผมของคนที่นี่เขาจะมีการผูกแบบนี้ทุกทุกคนเลยนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีผ้าผูกเห็นไหมครับ สุดจัดอะอันนี้ถูกบอกนะครับ ชื่นใจเลยเวลาได้เจอบรรยากาศแบบนี้มันเป็นอะไรที่น่าหลงใหลกับเส้นทางการเดินทางมานะครับ เราเดินทางมาอยู่ตรงโซนบริเวณที่เป็นหลังบ้านของบ้านที่เราเห็นตรงด้านหน้าส่องแล้วนะครับพอมาอยู่ตรงนี้คือมันเห็นวิว
สวยมาก
เต็มฉากเลยทุกคนดูเห็นไหมเป็นฉากฉากฉากคือแล้วเห็นจั่วเห็นไหมสวยจริงคือหลังคาเนี่ยยาวคล้ายๆกับรังนกกระจาบอ่ะอันนี้คือผมมโนไปเองนะ แล้วก็คนที่นี่บอกว่าจะมีศูนย์บริการข้อมูลของหมู่บ้านปางก่ำด้วยนะ แล้วก็ดูเล้าไก่เนี่ยก็คือเป็นหลังคาตองกอเห็นไหมคือหลังคานี่ก็ทำแทบจะละดินเลยอันนี้คือสถาปัตยกรรมของการสร้างบ้านรั้วแบบโดยแท้เนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีงานเลี้ยงเนี่ย
น่าจะมีงานเลี้ยง
เราจอดรถตรงข้างทางตรงที่มันมีให้ที่จอดเพราะว่าทางเนี่ยมันจะเล็กมากขับรถยนต์ไปเนี่ยคือมันจะไม่มีพื้นที่ส่วนทางไงแต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ลองสังเกตดูครับเขากำลังใช้จากเนี่ยใช้ตองกอเนี่ยทำหลังคาเพิ่มเติมมึงเพื่อปกปิดไอ้หลังคาที่มันสึกหรอไปชำรุดไปเดี๋ยว
ชำรุด
โซดาจะไปถามเขาก่อนว่าเขาให้เข้าไปบนบ้านไหมอย่างอย่างบ้านเนี้ย นะคุณยายกำลังคุยกันนะครับเห็นไหม ให้โซดาเข้าไปถามก่อนนะครับแต่บรรยากาศใต้ถุนบ้านน่าจะดูได้แหละ นะ
ขึ้นปลาลงอันนี้ต่อไอเจียงแบบบอสแน่นอน
ได้ครับนะ
ได้ค่ะ
ดูนี่นี่ลองเดินเข้าไปนะตอนแรกผมไม่เห็นบันไดผมมองอยู่ผมก้มก้มไปโอ้โหคลาสสิกอะ บันไดอยู่ตรงใต้เนี่ยใต้บ้านเนี่ยไม่เห็นแล้วดูเขาเลี้ยงไก่
มองตำข้าวด้วยพี่
เออแล้วมีที่ตำข้าวนะทุกคน ลองดูนะครับเนี่ยคลาสสิกมากขลังมากเลยอ่ะสองสาวมองกล้องหน่อย โอ้สวยมากอ่ะเนี่ยลองดูดิ เออ
อันนี้คือสุ่ม
ซุ่มใส่
สุ่มใส่ไก่
ไก่
นี่เขาอัตโนมัตินะเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเออดึงปั๊บมันก็ดึงปุ๊บเลย
ใช่แล้วก็ปิดแล้วก็เอามาแขวน
เราขึ้นไปข้างบนไหมคะ
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยว
นี่มีมีไม้ตำข้าวด้วยของแท้เลยอ่ะเนี่ย
เจ้าเฮ้ย
ค่ะ
ไม้กระด้งไม้ใหญ่
มีมองตำข้าวเลย
ใช่แล้วดูดีข้างในร่มเย็นมาก
มันเย็นเนาะพี่
เออ
เย็นจริง
ข้างใต้ก็จะเป็นเลี้ยงสัตว์
สวัสดีครับ เชิญเชิญเชิญเจ้าเจ้าถิ่นก่อน
เออ
นี่ก็
เขาน่ารักมากขอให้ขึ้นไปนะขออนุญาตเขานะจะไปดูเตาแล้วก็ครัวแบบโบราณโบราณของที่นี่นะครับว่าเป็นยังไง
เที่ยงไปหน้าไหน เออไอจะถ่ายคลิป
ใช้ศาสตร์นะถ้าที่ผมเห็นด้วยตาเปล่านะครับไฟไฟมาถึงนะครับทุกคนนี่เห็นไหม
มีไฟค่ะมีไฟ
มีไฟนั้นโซลาร์เซลล์ก็มีนะครับทุกคน ไม่แน่ใจอยู่กี่คนบ้านอย่างเงี้ยนะครับ
บ้าน
แล้วก็เขาน้อยเป็นอยู่กันยังไง โอ้นะ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อเตาก็อยู่นอกบ้านเนาะ
อันนี้เป็นคำลวกลวก
เตานี่อยู่หน้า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 อย่างนี้นะเพื่อสร้างความอบอุ่นนะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีเนี่ยมีพวกเอ่อคล้ายๆกับกล่องใส่ข้าวมีตะข้องมีหวาย มีพวกเมล็ดพันธุ์พืชอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ
เจ้าแล้วเขาก็จะแปลงเราไกลไว้อ่ะเพื่อให้ไอ้ไม้ไผ่มันแห้งอ่ะ
เออ เออเนี่ย
มันแห้งแล้วมันจะทน
เออ แล้วแล้วเนี่ยคือ ที่รับรับหินมีดนะครับ ทุกคน มีหมดเลยเนี่ย แล้วดูหน้าบ้านก็ทำความสะอาดอะไรได้หมดเลย
บ้านนี้อยู่กี่คนคะ
สาม
สามคนนะครับอ๋อ
สาม
เนี่ยลอง
น่าคล้ายๆพี่คนที่อยู่เถียงนาเมื่อกี้เลย
มันของท่านยัน
อ๋อคำโมเชียบนั่นอ่ะพี่เอเนี่ย
เนาะ
อ๋อ
คืออะไร
นั่นก็คนเอ็มเอ็มเอพีไอที่
อ๋อ
แล้วข้างในนี่ครัวนี่อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกครับ ห้องครัว
อยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ทำอาหารก็ทำตรงนี้นะ
ข้าวข้างในนี่นึ่งข้าวครับ
อ๋อ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอพี่เขาเข้าไปดูที่ทำกับข้าวนิดนึงนะครับ จะดูแค่ตรงนี้พอนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตรงนี้คือที่ทำกับข้าวแล้วก็จะมีที่หุงข้าวนะครับ นี่ข้างในก็จะมืดนิดนึงนะครับ ทุกคน นี่อ๋อก็คือเตาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวแค่ตรงนี้เองนะก็ข้างบนก็จะเป็นที่ไว้ของแบบนี้เลยเนี่ย นะครับ โอ้แล้วมีการตากผลไม้ล่างไม้ไว้ตรงนี้นะ แต่ว่าบ้านนี้ยังไม่ใช่บ้านที่ทำพิธีใช่ไหมครับ
ยังไม่ใช่ค่ะบ้านทำพิธีเขาบอกว่าอยู่ข้างบนค่ะ
เออพี่หันเนาะ <laughs> กลับไปหาน้องๆนี่คือมองไม่เห็นเลยเพราะว่าแสงมันเข้ามาทางนู้นไง
ใช่ค่ะ
เออปกติเนอะ
หันหน้า หันหน้าพี่อันเน่ละมองหนูไม่เห็นหรอก
เออ <laughs> เออแต่มันเหมียวนี่ยังพอได้อยู่
อ๋อ
แต่ถ้าหนูนี่อยู่ที่ไหนพี่อันเน่ไม่รู้หรอก
เออรู้แต่ถามนิดนึงกลางคืนนี่หนาวมากไหมครับ หนาวไหม
เครียดแอนออก
ได้สองสามวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยหนาวนะแต่ปกติก็คือ
แต่
หนาว
อาทิตย์ก่อนนี่หนาว
อ๋อครับ
นี่ อีหลมัด
ได้ได้ได้โอ้นะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบ้านบ้านฮีตบ้านทำพิธีกันไหมจะเป็นแบบนี้ไหมครับ
มีมัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันอ๋อ
อ๋อเป็นเหมือนกัน
โซดาเหมือนกันก็เราอยู่ตรงนี้ก็ได้แค่เราเดินเล่นแถวๆเนี้ยหรือว่าขับรถลงไปอะไรเงี้ยได้แต่ว่าพื้นที่มันไม่ค่อยเยอะไง
ค่ะ
เจ้า
เออนะ มีทั้งหมดกี่หลังเป็นบ้านเก่าๆเงี้ยครับพี่
ใช่
เหลือตอนนี้
ถึงสิบหลังไหม
ควายเจียงเครมเฮียนแป้นี่
เมื่อกี้ผมนับได้หกหลังอยู่ข้างบนเขา
ประมาณ ประมาณนั้นน่ะ
ไม่เกินสิบแล้ว
อ๋อ เออไม่เกินสิบ
ไม่เกินสิบแล้ว
แล้ว
แล้ว
ถ้า
คิดจะเปลี่ยนรูปแบบบ้านไหมคะหรือว่าจะทำแบบนี้อยู่
หก
ก็คนที่รวยก็เขา
แล้ว
โกลัง
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆน่ะ
อ๋อ
โกลัง
เก้าหลัง
เก้าหลังอ๋อเก้าหลังเก้าหลัง แล้วถ้าเกิดเลย
คนที่
เลยไปนู่นมันมีทางไปไหม
จนนี่ก็ คงจะเปลี่ยนไม่ได้หรอก
อ๋อครับ
โกลังมันนั่น
อ๋อ
ครับ
นี่คิด
หืม
เลยยังเจียงเจีย
อันนี้อันนี้ อันนี้คือเลยไปนี่ยังไปได้ไหมครับมีมีไหมครับ
เออสิบหลัง
ไปได้ไหมครับมีทางไปเนี่ยไปไปหมู่บ้านไหนต่อไหมครับเลยจากบ้านนี้แล้วบางปางก่ำอะครับ
ก็เด้อ
ขุนน้ำจร
นี่เธอ คือนี่คุณน้ำจรหุยลัว
อ๋อยังมีอีกเนาะ
ไปไปทางเส้นนี้
ลงไปเรื่อยๆเนาะ
เส้นนี้แหละ
อ๋อแล้วบ้านแบบนี้ที่นู่นมีไหมครับ อย่างเงี้ยมีไหมหรือมีเฉพาะปางก๋ำ
ไม่มีต่อเนาะ
โอ้ยผมก็ หลายปีแล้วไม่ได้ขึ้นไปดู
ไม่ได้ไปก็ไม่รู้อ๋อได้ครับ
ก็อันนี้เอาจ้องไม่จ้องเลย
ขอบคุณมากเลยโอ้โหนี่ได้เป็นข้อมูลอย่างดีเลย
นี่ก็ออกนู้นออกน้ำจูนออกดีบ้านหุยหยวกนี่
โอ้ย
มันออกทะลุบอยหยวกแล้วมาเส้นใหญ่ได้เลยค่ะ
เอาล่ะ
ค่ะไปไหมจริงไป
เราไปกันไหมอะ
จริง
แล้วทางแบบนี้เป็นทางดีไหมทางแบบนี้ไหมหรือว่ายากกว่า
ไม่อยากว่านี่จะสบายกว่า
ป้า เอาไหมอะ
แม่มันออกมันทะลุเส้นใหญ่แล้วออกบ่อหยวกเสร็จแล้วก็ เปียนี่จะหลวดไปเปียงซ่อก็ได้บันเว้นก็ได้
เอาแล้วน้องกลับใจยังไงเล่า
เอาปีกก็ย้อนกลับมาส่งมาน้องกา
เอออ๋อคือมันออกบ่ออยู่คือจะไปเปียงซอได้
ค่ะมันไปเปียงซ่อได้แล้วมันก็ย้อนออกบ่อเกลือได้แน่
อ่ะโอเค ไปย้อนนู้นแล้วก็ออกมาส่งน้องแล้วพี่ก็ค่อยไปต่อก็ได้ต้องต้องส่งน้องก่อนได้อยู่เอออยากไปลองดู
ใช่ต้องส่งนาเกะก่อนค่ะเออ
เออเออผมไม่เคยปาไงอยากจะลองดูก็จะลองเส้นใหม่เลย
อ๋อ ก็
เฮ้ย
ก็ลองดูดิ
ลองดูดิเดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวเราไปหา
ทางยากไหม
เดี๋ยวหนูรวดแวะหาคุณปู่คุณย่าด้วย
เออคุณปู่คุณย่าบ้านน้องก็อยู่เดี๋ยวจะได้เผื่อไปแวะทานข้าวเที่ยงเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้โหน่ารักมากขอบคุณครับโอ้สุดยอดมาก
ขอบคุณไปหน้าไหน
ทุกคนก็เดี๋ยวจะลงจากบ้านนี้แล้วก็จะเดินทางกันต่อครับ
ถ้าหนูตกบันไดตรงนี้นะคะ
ผมเห็นกระบอกน้ำตั้งแต่ทีแรกผมก็นึกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเครื่องมือหาปลาของเขาเขาบอกไม่ใช่คือกระบอกใส่น้ำจริงๆไม่ใช่ ใช้จากกระบอกไม้ไผ่ไม่ใช่พวกพลาสติกนะครับ แล้วก็ถุงที่เราเห็นเป็นถุงย่ามที่ทำมาจากถุงปุ๋ยที่เขายังคงใช้จริงกับการที่จะต้องใส่ข้าวของที่เขาเดินไปตามสวนตามไร่หรือว่าตามทางนะครับ วิถีชีวิตของคนในที่นี้ล้วนแล้วแต่มีความหมายแล้วก็จะมีรายละเอียดในสิ่งต่างๆที่เราได้มาเยือนถ้าเกิดเราไม่มาเนี่ยเราก็จะยังไม่เห็นสิ่งต่างๆก็ยังคงไม่ถูกเปิดเผยบางครั้งอาจจะถูกเปิดเผยแต่ยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดเราได้มาเห็นด้วยตัวเองเนี่ยคือมันจะรู้เลยในสิ่งที่เราอยากจะเห็นและในสิ่งที่เราอยากจะรู้เพราะฉะนั้นเราเราจะยังไม่สุดอยู่บ้านนี้นะครับ บ้านญาติของน้องโซดายังต้องเอ่อไปต่อแล้วไปอีกไกลเพราะน้องบอกว่าจากนี้ไปก็ยี่สิบโล แล้วก็ไปทะลุทางที่เราจะต้องไปเลยมันทะลุได้ด้วยนะครับเราก็เลยไปไปให้สุดเลยนะครับ
ไปให้สุดค่ะ แล้วหยุดที่
น้องเหมียวกับน้องโซดาจ้ะ <laughs> เออนั่นแหละน่ากินน่ากินอะไรคิดถึงต้องต้องหยุดจ้ะไม่หยุดนะครับไปต่อเส้นทางการเดินทางของเรากำลังจะเดินทางออกจากบ้านปากก๋ำนะครับซึ่งผมบอกได้เลยปากก๋ำไม่ใช่ปากก๋ำอ่ะ <laughs> ก็อำกำนะครับ ก็เป็นเส้นทางโหดๆแบบเดิมแล้วก็รถไม่ค่อยมีเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญ จะไม่ค่อยมีบ้านคนบ้านคนจะเป็นขย่อมแบบที่เราเห็นบนยอดดอยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ไปสู่เส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางไปทะลุเส้นทางหลักอีกหนึ่งเส้นทางที่หลายๆคนคงไม่เคยเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดมากับผมเนี่ยผมจัดแบบเต็มๆให้ทุกคนได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่อันแน่ทัวร์นะครับนะวันนี้เราเจอเรื่องราวแปลกๆบนเส้นทางทางที่ไม่ใช่เส้นทางหลักอย่างแน่นอนครับเราเจอกันนะครับไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังดูเส้นทางที่เป็น โซนลงเขาชันๆนะครับแล้วก็มีน้ำไหลผ่านตรงบริเวณโซนด้านล่างนะครับ ตรงนี้เขาจะทำเป็นทางปูนนะครับทุกคนเพื่อที่จะกันลื่นนะครับ ช่วงหน้าฝนไม่ค่อยแนะนำให้มาครับผมคิดถึงแม่ฮ่องสอนเป็นหลักเลยครับนะแต่ว่าคนที่นี่ก็คงจะชินทางกันน่าดูครับแล้วดูบรรยากาศด้านล่างนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมมองขึ้นไปคือยังขึ้นเขาอีกสูงกว่าจะไปถึงบ้านนาจรนะครับ
ขุนน้ำจร
คุณน้ำจอน
คุณน้ำจรเท่าที <laughs> เออเรียกก็ไม่ถูกอุ้ยเขาปิดนะ
เขาปิดเสือ
เอ้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเปิดไง
อ๋อ
มันเป็นประตูบ่ให้สัตว์ผ่านสัตว์เลี้ยงแน่
โอ้โหชันมากอ่ะ
อ๋อ
โคตรชันอะแต่เขายังดีนะ
ชัน การทำปูนไว้ก็ค่อยชั่วหน่อยอ่ะ ถ้าไม่ปูนนี่คือลื่นอ่ะแต่ว่าหน้าฝนมันก็ลื่นอ่ะ
อืมเดี๋ยวเขาก็ไปเปิดประตู
เปิดได้นะ
เปิดได้กะ
เขาห้ามสัตว์ออกพี่ก็นึกว่าเขาไม่ให้ข้ามอ่ะ
เอาห้ามให้เราข้าม
แต่มันอันตรายอยู่นะครับทุกคนเป็นเป็นไอ้คล้ายๆฝายน้ำล้นเนี่ย นะครับ อ่ะ สาวๆทำหน้าที่หน่อยจ้ะเจ้าของท้องถิ่น <laughs> เดี๋ยวน้องโซดา จะพาไปเปิดประตูแล้วก็จะขึ้นสู่ยอดเขาสูงๆชันๆนะครับนู่น
ไปเปิด หรือว่าถ้าสมมติว่าหน้าฝนนี่ข้ามไม่ได้แน่นอน
ใช่ไม่มันอันตรายเกินแล้วตรงนู้นก็จะเป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาครับเนี่ยถ้าหลุดจากตรงนี้ไปผมก็จะหวดวูดเลยนะครับ แต่ต้องให้โซดารอปิดปิดประตูด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะไปรอโซดาตรงโซนบริเวณที่เป็น ตรงฝายนะครับ นี่นางเอกของเราในทริปนี้น่ารักมากนะเชิญเลยค่ะ
น้ำสวยมากอ่ะพี่อันแน่
ไหน
น้ำสวยมากอ่ะ
เออว่ะ
ใสมากเลยค่ะ
จอดรถ
นี่จอดรถตรงนี้ได้อยู่ครับเพราะว่ามันไม่น้ำไม่ได้แรงนี่มันเป็นทางน้ำที่ไหลมานะถ้าเป็นหน้าฝนนะคือน่าน่าจะเป็นน้ำที่สวยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอโซดาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมจะหวดขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ชันนะครับชันมากๆนะครับเดี๋ยวจะต้องไปกันต่อนะครับทุกคน
พี่โซดาจะมาได้เหรอคะนี่เปียกต้องถอยรถไหม
อ่ะ ถอยหน่อยได้เออเออเอ้าโซดาถอดรองเท้าแล้วทุกคน
อ๋อ
โทษทีโซดา
ไม่เป็นไรพี่อย่าแช่น้ำอยู่แล้ว
กำลังจะกำลังจะถอยพอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอเดินไปน้ำตรงนู้นแป๊บนึง
ได้จ้ะ ไปเดินไปดังเอกให้หน่อยนะ
ไปเลยค่ะ
เออโซดาจะอาบน้ำครับทุกคน
อาบน้ำโชว์เลยค่ะ
เออ ไปทำอะไรนะฉันไม่ได้ไปอาบน้ำเราจะอาการไปทำอย่างอื่นเลย
อยู่ตรงนี้
โอ้ยน้ำสวยนะทุกคน
โซดาไปทำอะไร
โซดาจะแอบไปทำอะไรสักอย่างไม่ได้อาบน้ำแล้วทุกคนผมบอกแค่นั้นแหละนะครับ เออพี่ให้อภัยแล้วโซดามาเหอะไป
หนูแค่เข้ามาดูหนูไม่เคยดู
พี่ดูฟ้าฝนมันมันมืดผิดปกติเดี๋ยวเราจะต้องรีบออกไปแล้วจ้ะเพราะว่าทางมันชันมากเลยโซดา โซดาอยากเล่นน้ำครับทุกคน
มี ลูกออดด้วย
โซดาได้ปลาไม่กี่ตัวตกลง
พี่อันนี้ถ่ายอยู่ก็ไม่บอก หนูนี่ถลกไปทุกขึ้น
ทะเลาะมาทุกลงไปแล้วทุกคนเราปิดกล้องแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นดอยครับ โซดาทะเลาะมาสุขขึ้นแล้วครับทุกคนไปเถอะ เราเดินทางมาถึงบ้าน ขุนแม่นาจร
ขุนน้ำจร
ขุนน้ำจร
ขุนน้ำจร เรียกผิดตลอดต้องมาบ่อยๆขุนน้ำจรนะครับก็ ทางเข้าบ้านก็คือ จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งเมื่อกี้เถียงกันว่าต้นอะไรผมบอกต้นปาล์ม น้องโซดาบอกต้นอะไรนะ
เต่าล้างยักษ์
เต่ารังยักษ์ เออมีสิทธิ์เป็นไปได้เว้ย
ต้นเต่าล้างยักษ์
หนูไม่รู้พืชอะไรแต่สวย
เออว่ะโอ้ยสวยมาก
เต่าล้างยักษ์ค่ะ ต้นจึกอ่ะ
โอ้ ต้นจึกเออต้นจึก
จึกอ่าก่อน
จึกอ่า
จึกอ่ะสู
ผมจึกโซไอ้น้องเหมียวร้องอ้าเลยเหมียวนี่ยังไงของเหมียววะเนี่ย
ต้นจึกอ่ะ
เออจนจึกอ่า
จึกอะจึกอะจึกอะจึก
เอาแล้ว มาแล้วเป็นเพลงเลยเว้ยรัวเป็นจังหวะด้วย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณตาคุณยายซึ่งน้อง โซดาก็น่าจะเข้าไปหาคุณตาคุณยายแต่ว่าบ้านช่องบ้านเรือนเท่าที่ฟังน้องโซดาบอกเขาจะบอกว่าจะเป็นคล้ายๆกับกอกกวงในซึ่งเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมที่อาจจะเป็นบ้านไม้เป็น จากเป็นตองกอแต่ว่าหลังคาจะไม่ราพื้นถึงขนาดนั้นนะครับก็จะเป็นแนวทางนู้นเลยนะครับ
ยกสูงค่ะ
ยกสูงยกสูงนะครับคนคงสงสัยว่ามาทำอะไรนะครับ บ้านไหนเอ่ย ไปต่อไหม
บ้านขุนน้ำจรไปต่อค่ะ เราก็หาที่จอดรถที่โรงเรียน
อ๋อไปจอดโรงเรียนแล้วก็เราเดินกันนะครับทุกคนการเลี้ยงสัตว์ก็อยู่ตรงตรงข้างๆเนี่ยข้างๆทางเงี้ยเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นการเลี้ยงหมูมากกว่านะครับ เนี่ยตลอดเลยเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
พอบนอะล้างไฟหมดลวก
โอ้ตรงนี้เป็นร่องน้ำว่ะ
เดี๋ยวนี่ดึงบึกเลยอะ
บึกเลยนะอันนี้ก็จะเป็นคนที่เดินทางไปมาไปมานะครับอาจจะไปทำไร่ทำสวนนะครับ แต่ตรงนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเป็นหลักแล้วดูบ้านช่องบ้านเรือน ก็อยู่บนเนินเขาเนี่ยอุ้ยบ้านก็เก่าอยู่อย่างบ้านหลังข้างหน้านะครับเนี่ยทุกคนเป็นจากเห็นไหมแล้วก็ยกพื้นสูงเป็นบ้านไม้ นะครับ
เนี่ย ไฟฝากกับเป็นไม่ซับอะ
เออเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมบ้านเก่านะแล้วก็ฟืนเต็มใต้ถุนบ้านเลยอย่างเงี้ยเก่าคลาสสิกฮะซ้ายมือ แล้วดูบ้านขวามือเห็นไหมอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือใช่นะครับทุกคน บ้านข้างล่างก็มีครับเป็นไม้ฟากเป็นไม้ไผ่ขัดก็มีเห็นไหมทุกคน ก็ลัด ลดลันลงไปนะครับแต่ว่าทางนี้คือจะไม่ชัดเจนอ่ะเหมือนว่าทางไม่ค่อยมีคนเดินส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ซะมากกว่า นะเดี๋ยวไปจอดตรงบริเวณโซนที่เป็นโรงเรียนครับยังมีหมู่บ้านอื่นที่ไปครับเป็นเส้นทางยาวไปทะลุเส้นทางใหญ่ได้ยังมีอีกหลายหมู่บ้านอยู่เท่าที่ผมเช็คดูนะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่สำคัญน้ำมันนะคือมันลงมาเฉยเลย เนี่ยคือลุ้นกันเราบอกน้ำมันมันลงลงมาตอนแรกมันไม่ลงอ่ะ รถมันจอดไม่เสมอตอนแรกมันมีครึ่งถังบอกครึ่งถังถึงแล้วครับพอมันลงขับมาปั๊บมันไม่ใช่ครึ่งถังไงมันลงมาอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ ทุกคนก็เลยทำให้ผมนี่
ไม่ไว้ใจแล้ว
ตื่นเต้น ไม่ไม่ไว้ใจน้องเหมียวแล้ว <laughs> อาจจะได้ค้างแถวๆนี้ด้วยกันครับทุกคน อ่ะเดินทางต่อครับไปหาที่จอดรถอาจจะหากินที่กินข้าวนะครับอ๋อเดี๋ยวซ้ายขึ้นข้างบนนี้เนาะ
อยากว่าเลี้ยวซ้ายขึ้นนู้นค่ะ ค่ะ
โอ้นี่
จอดไว้ตรงนี้ไหม
จอดตรงนี้ได้ไหม
มาจอดไว้โรงเรียนเนี่ย
หรอ
เดี๋ยวก่อนเผื่อคนอื่นมาไง
อ๋ออ๋อมันเป็นทางขึ้นขึ้นโรงเรียนนะตรงนี้นะ
อ่าเด็ก
จอดจอดจอดไว้ขวามือไม่ได้ไหมเนี่ยตอนนี้มีที่จอดอยู่เนี่ยน้องเหมียว
ออกโซดา
ๆได้จอดเลยหนูว่าจอด
โซดา เออพี่ว่า save น้ำมันไปดีกว่าพี่ไม่ขึ้นหรอกพี่เดินขึ้นดีกว่า
ค่ะ
<laughs> พี่
แม่มันขึ้นหน่อยเดียว แต่บ่เป็นหยัง
เออเดินเดินไปดูก็ได้อะนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถตรงนี้นะครับเพราะว่ากังวลเรื่องน้ำมันนิดหน่อยนะครับทุกคนอ่ะจอดรถก่อนเราลงไปนะครับ
ค่ะ เราก็อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด
ต้องประหยัดแล้วจ้ะที่นี่ไม่มีปั๊มจ้ะ บ้านที่เรามาจอดเนี่ยเป็นบ้านของน้องชายของ
คุณแม่ค่ะ
น้องน้องชายคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาจอดที่นี่ได้นะครับแล้วส่วนที่เราขึ้นไปเนี่ยก็คือจะเป็นโซนที่เป็นโรงเรียนของ บ้าน แม่นาจร
ขุนน้ำจรจอ
คุณน้ำจรเรียกผิดรอบที่สามแล้วครับ
ใช่เรา
แล้วตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าๆที่ตั้งอยู่บนภูเขานะครับทุกคน บ้านที่กำลังสร้างใหม่ก็น่าจะมี ทุกคนก็กำลังงงว่าใครมานะครับเพราะปกติโซดาจะไม่ได้มาในลุคนี้ครับโซดาจะมาในลุคอื่นครับ
จะมาลุกธรรมดา
<laughs> มันจะมาแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาหัวฟูๆ
ใช่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
ไหนบ้านไหนบ้านญาติ
อยู่ข้างในอีกนิดนึง
โซนนี้ก็น่าจะเป็นบ้านญาติหมดเลยถ้าพูดอย่างนี้ก็คือน่าจะรู้จักหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม รอดแล้วนะเราก็ตั้งใจว่าเราจะมาทำกับข้าวกินกันแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่า
เราจะขึ้นไปดูกันค่ะ
เออแต่ว่าวิวนี่น่าจะสวยนะครับตรงนี้คือเป็นภูเขาที่ดูดีมาก เฮ้ เหนื่อยดีเหมือนกัน เป็นไงจ๊ะ
ไกลก็
ไม่ไกลจ้ะแต่อย่าหอบ
บ้านคุณตาคุณยายตรงนี้
อ๋อนี่นะ
ค่ะ
โอเค
บ้านคุณตาคุณยายของน้องโซดาอยู่หลังนี้นะครับทุกคน โอ้ย มีปูนด้วยเนี่ย
เขาปูให้แล้วเนี่ย
งบประมาณตัวเองใช่ไหม
ได้แล้ว
ว่ามีตังว่ะ
งบประมาณตัวเอง
<laughs> เชิญจ้ะนางเอก
อ่า
หลังพี่ว่างจ้ะขึ้นได้จ้ะ
ขึ้นคอม
อย่าพูดอย่างนี้คนดูพี่คิดจริง ถ้าคนดูคิดจริงเมื่อไหร่พี่คิดจริงเหมือนกัน
อ๋อ
ดอกไม้
สวยสวยสวย
ไม่ไม่
เออ
นี่เขาเรียกปืน
บรรยากาศดีมาก
จ้อง
บ้านจะเป็นบ้านทรงนี้หมดเลยนะครับทุกคนเนี่ย
จ้อง
เดี๋ยวให้น้องโซดา คุยกับ ญาติๆก่อนนะครับโอ้แต่วิวดี หมาน้อยแมวมีหมด
อืม เข้ามาเลยค่ะพี่อันนี่
สวัสดีครับ ขึ้นไปเที่ยวได้เนาะ ครับ
ขึ้นมาค่ะ
<laughs> จ้า โซดาเนี่ยน้องเหมียวนี่จ้องจะให้ขึ้นอย่างเดียวเลย มาเที่ยวบ้านหน่อยนะครับ ก็โอ้โหด้านในยังคลาสสิกอะทุกคน ก็จะเป็นเตาแบบโบราณโบราณนะครับ แล้วก็องโถงมากอากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย
ใช่
สวัสดีครับ
โอ้ย
อันนี้คุณตา
อันนี้คุณตาค่ะ
ครับ อ๋อ
คุณยายอยู่นู่น
อ๋อ คุณตาอยู่ด้านนอกเนอะ
คุณยายเด็ดพริกอยู่ค่ะ
เด็กเด็กพริกอยู่
เออนะครับ ก็นั่งผิงไฟกันเนาะ อืม ปกติปกติทำไร่อะไรกันครับเนี่ย
จำมาอยู่เลย แปดแปดสิบไปหนู
ทำไร่เนาะ
โอ้ยจู แกเห็นคนยัง นี่
อืมคือแปลแปล
อ๋อ คุณคุณตาไม่สบายค่ะ
อ๋อ ครับ
บ้านหลัง
ได้เราทักทายคุณยายหน่อยเนาะ ขอบคุณครับ อ่ะ เราทักทายคุณยายดูดิคุณยายทำอะไรครับทุกคน
แม่สวัสดีค่ะ พริกครับ นี่คุณยายเขาเด็ดพริกพริกนี่เผ็ดมากเลยพี่อันนี่
สวัสดีครับคุณยายเออ
เจ้า
อืมพริกเผ็ด
เอ อ
นี่ เป็นพริกที่เก็บมาเองเนาะ
ปลูกที่ไร่
แต่ขับรถป้า
พริกอ้น
คุณยายฟังภาษาไทยออกไหมอะ
ป้าขับรถนี่โต
แป๊ะมาฟังภาษาเมืองออกไงหนอ
เนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่ออกเลย
ไม่ออกเลยค่ะ คุณ
อ๋อ
ไม่เป็นน่ะ
ปู่คุณย่าก็อยู่
ไม่เป็นนะครับอืม
แต่ฟังรู้เรื่องแต่คุยไม่ได้
ครับ ครับ อืม
อืมขันอุ้ยลืม
อืม พริกขี้อ้น
นี่คิดว่าแผ่นหน้าดูเลย
นี่เขาเก็บมันไว้ตรงนี้ด้วย
เออ ใช่ มีมันที่เก็บไว้ใต้ใต้เนี่ย ใต้ที่เขาทำคล้ายๆกับโต๊ะวางของนะครับทุกคน
ปลาถูกมันนี่โอ้คัน
เขียนไปต้นนี่หน่อยอ่ะ
ฮะ
เอาวันนะ
มีพวกเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะมีพวกอะไรที่ทำมาทำเชือกแล้วก็จะเป็นพวกไอ้ไอ้น่ะ
คือต้นเลิก แม่คือต้นก็คนทักแม่จับมอมอตรงนี้นะ
ไอ้ที่หุงอะไรไม่รู้
ดูทางนี้หนูเห็นอะไรไม่รู้
ข้าวฟ่างข้าวฟ่างไอ้ไหน อะไรจ๊ะ เออ ต้นไม้สวยมาก ต้นไม้สวยมาก
คือลูกอะไร
มันคือ
หมาก
มากเหรอ เป็นพุ่มเป็นพวงกันเลยเหรอ
ไม่จ้องมากกว่านะ
แม่น่ะเครื่องเนี่ย
ไม่ใช่เขือง
เขือง
เขือง
ต้นเขือง
ต้นเครื่องเจ้า
ไม่ใช่ต้นจึกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะต้นจึ๊กที่ไปเจอเมื่อกี้ใบแผ่ใหญ่ๆอันนี้เขืองอ่ะ
อ๋อ จึกอ่าเออจำไว้
เขืองอ่ะ
เขืองอ่ะเขือง สาวล้วนแต่ละคนสาวแล้วแต่ละคน คือ
เขืองอ่ะ
เขืองอ่ะเออเอืองคอได้แต่จึกอ่านี่คือคุยกับเหมียวไม่ได้แล้ว
เขืองอ่ะ
เออเหมียวมีอะไรมีไหมจ๊ะต้องจะเข้าห้องอย่างเดียวเลยนะไม่ใช่บ้านตัวเองนะเดี๋ยวกลับบ้านตัวเองค่อยว่ากัน
โอ้ยพี่อันนี้ดูมาหลอดเต็มต้นเลย
เออกับข้าวเราอยากกินส้มตำอร่อยแล้วอะ
อยากกินส้มตำมาหลอด ใช่ไหมพี่เดี๋ยวก็ไปเก็บกัน
นะ ปีนสูงๆแล้วเนื้อต้นสูงจังอะ
มันขึ้นมันเป็นเถาไงพี่มันขึ้นตามต้นไม้
อ๋อนะ
เดี๋ยวเราไปดูผลไม้แปลกๆข้างล่างดีกว่าคุณตาคุณยายมีอยู่
เออ ได้ได้ไปเก็บพืชผักสวนครัวไปดูผลไม้แปลกๆกันนะครับทุกคนหาอะไรกินกันดีกว่า
เดี๋ยว
จริงๆเผือกกับมันก็เยอะเนี่ย
เยอะค่ะ
ชอบมันไหมจ๊ะ
ชอบค่ะมันก็ชอบ
มันคือ
อันนี้เผือก
มันคือเผือกจ้ะ
เผือกอันนี้มัน
เอออันไหนมันจ๊ะ
นี่มัน
เออ
เนี่ย
เออเออว่ะ
อันนี้มัน
เฮ้ย
นี่นี่นี่
เมื่อวานพี่เจอมันแปลกที่บ้านของน้องอ่ะ เออนะ ไม่ไม่ใช่
เอ้ยเยอะจริงว่ะ
ยาวจัด มัน มัน มันยาว มันยาวมากเลยจ้ะ
ยาวมาก
อันนี้มันมัน
จ้ะ
อันนี้ก็มัน
ขาว
โอ้ย นี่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 ทุกคน นี่คือมันที่เออเราเรารอดแล้วจ้ะคืนนี้เราจะนอนที่นี่กันจ้ะน้องเหมียว
มันแบบมันเลยมันของจริง
มันมันแน่นอนกินมันทั้งคืนจ้ะ
อันนี้ก็มัน
เออนี่นะ
อันนี้มันเท้าช้าง
เออวันเท้าช้าง
อันนี้มันอะไรคะ
เออ
คะ
มันคล้ายๆมันเลือดนกค่ะอันนี้
อ๋อเหรออืม
อันนี้มันหนูเขากับมันต้น
อืมนะ
มันสับปะหลังอะค่ะเนี่ย
อันนี้มันเท้า แต่ลูกมันเล็กหน่อย
อ่ะ
มันเล็ก
อ๋อเหรอ
ไม่ ไม่ใหญ่อะ
ครับครับครับ
มันน้อย
ได้ได้เราลองเดินดูสวนกันบ้างก็ได้ก็ได้นะสาวๆป่ะเราจะดูว่าเขาปลูกอะไรเพื่อได้เก็บอะไรมากิน
ไป นี่คุณยายเอานี้ฝากเราแล้วเนี่ย
ฮะ มาถึงเนี่ยพริกฝากเลย
ใช่ค่ะพี่กับมันสับปะหลัง
เข้าทางเลย โซดาจะเอาไปขายเขาไม่เอาไปกิน พี่
เอาไปขายให้พี่ออนเน่
โซดา ครับ อ่านะครับบรรยากาศด้านในบ้านก็ดูดีครับลงไปข้างล่างก่อนนะคุณตา ข้างบนบ้านก็จะมีการเก็บข้าวของเนี่ยที่เขาอังกับกับควันควายไว้นะครับจะเป็นแบบโบราณโบราณ
อันนี้เอาไปยังไงยายเขาให้อ่ะ
นี่ ทุกคนดูสุดยอดข้าวโพดข้าวโพดตากอยู่บนหลังคาเลยครับแต่ชอบกระบุงมากเลยเนี่ยกระบุงน่ารักมากเขาให้ใส่เงินใส่ของใส่ข้าวอะไรได้ด้วยนะครับนี่คือเขาเก็บไว้นะครับเขาคือถ้าอันอันที่ใช้อยู่มันเสื่อมสลายไปเขาก็จะใช้อันใหม่ นะครับที่เขาเก็บไว้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวก
ยาใส่ไหม
เอ่อกลางบ้านเป็นห้องเป็นอะไรห้องขับดีแล้วนะครับทุกคน นั่นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับดูส่วนของคนที่นี่ครับนะ ตรงนี้เขาจะมีการสานพวกอ่าไผ่ที่เขาไว้ใช้งานนะครับวิถีชีวิตของคนที่นี่ยังเรียบง่ายอยู่เห็นไหมครับทุกคนเนี่ย สานไผ่อยู่ส่วนผักอะไรก็อยู่ตรงนี้เลย ได้ทั้งพริกได้ทั้งมันได้ทั้งเผือกอะไร
คุณยายจะเอากระติบข้าวให้ค่ะ
รอให้น้องนะพี่เห็นกระบุงข้างบนสวยมากอะเล็กๆอะขอซื้อต่อได้ไหมอะ
เดี๋ยวถามก่อนนะคะ
อ่ะให้ไปไปดูก่อนมันมีกระบุงเล็กๆอะบนอันข้างบนสามอันอะ
ได้อะนะคะ
อยากจะเอาไป
ได้
ตักสาวน่านกลับบ้านจ้ะ
อ๋อ
ใส่สาวบ้านสาวน่านกลับบ้าน เออนี่ครกจ้ะ เหมียวไหวไหม เจออย่างนี้ไหวไหมใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไหวค่ะโอ้โห
โอ้ชอบใหญ่ชอบใหญ่ๆชอบของใหญ่
เจ้าของใหญ่ค่ะ
ชอบของใหญ่
มามา
พี่ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวจ้ะพี่สูงด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวใหญ่สวัสดีครับ โอ้ขอดูหน่อยทำอะไรครับ
โอ้อันอันนี้กำลังสานกระติบอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ
กระติบใส่ข้าวอะค่ะ
้ โอ้นี่ฐานให้ตัวเองนะครับลายสวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะ
นานไหมครับกว่าจะเสร็จนะครับคุณนะ
สานกี่วันคะถึงจะเสร็จ
ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ครับ
หลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงไม่ถึงวันใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้คือกระติบใช่ป่ะ
อืม
กระติบข้าวที่สานมือแบบแน่นมาก
นี่ไงคะแบบนี้
แบบนี้ไง
แบบ
แหละ
อ๋อ
นี้ไง
อ๋อ
เขาสานเอง
อ๋อโถคนที่นี่เขาสานใช้กันเองเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลายนี้เลยครับทุกคน
สวยมาก
แล้วก็แน่นมากทนมาก แล้วเขาก็ต้องเอา
แน่น
นี่มามาจากไหนครับ
ไปอังไฟอังควันไว้
อ๋อนี่ครับอยู่หน้าเนี่ยครับ สองนี่เป็นอยู่อะไรนะปากก่ำ
ก่อกวง
กลัวกลัว โทษทีเนาะ
จะมองไปจะมองผิดที่นี่แรงๆก่อน
ปากก่ำมายังไงวะ
แต่ครับ
ก่อกวง
จีนเนี่ยบดาเฮอเจนะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินทางไปดูสวนกันต่อ
กี่หลังคาเรือนคะ
จำบ้านแต่ละคนไม่ได้เลย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดหลังเองน้อยเองนะ โซดาดู หมักหลอดที่บ้านโซดาก็มีอันนี้ที่นี่ของตรงนี้หมักหลอดคือมีทุกบ้านเลยคนรั้วนี่คือปลูกหมักหลอดไว้กินเต็มเลยอ่ะ นะ น่าสนใจมากเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันต่อ
ไป กระติบข้าว
กระตะกร้ากับกระติกเนี่ยจะเอามองเหนียวใส่ใส่กระติบกลับไปด้วย
เอาเอาอันนี้ใส่ตรงนี้
เอาอะไรคะ
เออเออขอให้โซดาคุณคุณ
ได้เหรอ
เดี๋ยวก็ให้พี่อันเน่เอาไป
คุณคุณยายให้โซดา
ทำคอนเทนต์
อาจ้ะ
เนาะ
ได้จ้ะ ได้เลยครับข้าวซอย ทำไมถึงชอบกินข้าวซอยจ๊ะ
เพราะหนูชอบซอยค่ะ
ชอบซอย
<laughs>
<laughs> จ้า
อ่าพี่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 ฟังไม่ชัดเลยอะไรวะซอยซอยเหมือนเหมือน